ว่าที่บ้านเราทำอะไรกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราทำวันนี้ น้าทำบัวลอยนะคะ บัวลอยตรงนี้ทำสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ
กับขนมเทียนอยู่ในหม้อ
ตรงนี้นะคะตอนเรากำลังร่อนแป้งอยู่นะคะ เขาใช้แป้งอะไรบ้างนะคะคุณน้า
ใช้แป้งข้าวเหนียว
ค่ะ
ข้าวแป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งมัน ผสมกับใบเตย
อ๋อ
มีหลายหลายสี ถ้าสีเขียวก็ใช้ใบเตย ใช้สีธรรมชาติ
อ๋อ
ถ้าสีออกเอ่อสีม่วงม่วงก็เป็นดอกอัญชัน เดี๋ยวจะมีสีเหลือง
อืม
สีเหลืองก็ใช้ฟักทอง จะใช้สีธรรมชาติทำ
อันนี้เป็นเรียวครัวเลยนะคะเพื่อน
เปิดขนมจ๊อก
ๆนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะ สักพักเนี่ย พอตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นขนมเทียนนะคะ นี่ร้อนๆเลยนะคะ ไม่หวานนะคะ เป็น
ไส้หวานไส้หวาน
เป็นไส้หวานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมตอนที่อ่านึ่งสุกนะคะ ขนมเทียนเนี่ย ภาษาเหนือเขาเรียกว่าขนมจอกนะคะ บางทีคนคนอาจจะสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้บัวลอยนะคะ ตอนนี้น้ากำลังทำอะไรคะ
จะทำจะจะคลุกแป้ง
คลุกแป้งเพื่อที่จะเตรียมอ๋อ
ผสมแป้งสี
สมแป้งสี
เอาสีใบ
อ๋อ
สีใบเตย
อ๋อวันนี้นะจะทำสามสีนะคะเพื่อนๆ
ทำไปอย่างเดียว
เราจะรู้ว่าสีมันสดสวยมาก ใจมือเด้อ
คั้นสดๆเลยนะคะอันนี้
คู่เมืองเอาเนาะ
ดูเลย
ได้ก่อน
ดูเลย
ขอ
ตอนนี้เราจะใช้ ฝักทองนะคะทำสีเหลือง ใช่ไหมคะ ฟักทองก็เป็นฟักทองทั่วไปนี่แหละค่ะ ก็เอาไปนึ่งนะคะนึ่งให้สุกแล้วเราเข้ามาบด กับแป้งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
เอาใส่แล้วก็เอา ของไปใส่กระดาษอันนั้นออกมา อันนี้ออก
ขออนุญาตใช้มือ
จับไหล่ไป ไหน
ปั้นแล้วก็ลงต้องลง คลุกกับแป้งมัน
มาค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง ขั้นตอนการชิมแล้วนะคะ บัวลอย บัวลอยไข่หวานนะคะ ที่เรา ทำกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ หน้าตามาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เราเรามาชิมกันนะคะ ร้อนนะคะ ร้อน ขอเป่าหน่อยนะคะ อืม ชิมคำแรกรู้สึก ถึง ความเข้มข้นของกะทิเลยนะคะ อร่อยค่ะ กินแล้วมันแบบ ละมุนนะคะ แล้วก็แป้ง แป้งก็แบบเหมือนมันเด้งๆอ่ะ ดึงๆอะไรเงี้ย เนี่ยนะคะ ขอลองอีกทีนึง อืม อร่อย อร่อย อืม ไข่หวาน เดี๋ยวเราลองมาดูไข่กัน ขอชิมครึ่งหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ ตักอันนี้ด้วย ตัก เอ่อ ขนมด้วย แล้วก็ไข่หวานด้วยนะคะ ไข่ต้มด้วย ลองดูนะคะ อืม อืม อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ อ๋อ มีเผือกด้วย เผือก ใส่เผือกผสมด้วยนะคะ เอาเรามาชิมกัน อืม อืม อร่อยค่ะ อืม ค่ะ ต่อไปจะเป็นขนมเทียนนะคะ ที่ที่เห็นในวิดีโอเนาะ นี้ห่อเรียบร้อย สุกเรียบร้อย เราก็ต้องจะแกะดู ดูว่าข้างในเป็นสีอะไรนะคะ โอ้ อันนี้เป็นสีเขียว แต่ไม่เขียวมาก อืม เราลองดูกัน อร่อยไหม ใช้มือนะคะ เรียวดี ใช้มือ โอ้ ดูไส้ค่ะ ไส้เยิ้มมากเลยนะคะ นี่นี่ แกะไส้ดู อืม อันนี้จะเป็นไส้มะพร้าวนะคะ ไส้เขาเรียกไส้หวานเนาะ ไส้มะพร้าวกวนกับน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ อืม เราลองมาชิมกัน
Where is it? No, Mali.
อืม อร่อยค่ะ อร่อย อืม อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วอร่อยมากเลยค่ะ อืม
Why? Why no?
กินเยอะไม่ดีนะคะ กินเยอะจะอ้วน อืม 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 อร่อย ค่ะก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วย subscribe ช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆติดตามมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย